นี่ครับ ไก่ขับรถเข้ามาปุ๊บมันวิ่งมารับเลยนะครับ หิว เดี๋ยวไป ไป เดี๋ยวมันวิ่งตาม หิว หิว ไป ไป ข้าว เอา กินให้อิ่ม เออ กินให้อิ่มเลย ตัวนี้จะขันเลยนะครับ แต่ตัวแดงเนี่ยยังไม่ขัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงขัน แต่ตัวเนี้ยขัน ตอนเช้ามาขันปลุกทุกวันเลยครับ มาขันอยู่หน้าประตูเลย โอ้ ลมแรงครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้จะพามาดูต้นมะละกอนะครับ นี่ มันออกลูกแล้วนะครับ นี่ กี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าลูก 10 กำลังออกข้างบนอีก 11 12 โอ้ ดกอยู่ตรงเนี้ย นี่ครับ ตอนแรกคิดว่าต้นตัวผู้นะ ออกแล้ว มะละกอตำส้มตำตามตลาดที่เขาขายตลาดนะ 2 นิ้วแล้ว ออกดกอยู่นะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆ ซื้อมาต้นละ 20 นะครับ ต้นละ 20 บาท สูงท่วมหัวแล้ว พามาชมบวบนะครับ บวบหอม นี่ นี่ ข้างบนมันไม่รู้มีหรือเปล่านะ มันไต่ขึ้นไปนั่น มันไต่ขึ้นไปบนต้นนี้ จะมีดอกอยู่นั่นนะ นี่ออกแล้วนี่ นี่ นี่ เล็กๆ นี่ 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 นี่ครับ นู่นด้วย บวบ นี่มันขึ้นต้นนี้ หนูมันขึ้นเจาะนะ ก้านมันยัง รอยมันกัดก้านอยู่เลยนะ หนูมันกัด ไม่รู้ฝั่งนี้มีหรือเปล่า วันนั้นเห็นมันขึ้นไปข้างบน ถ้ามีก็นู่นเนี่ย อยู่บนนู่นเนี่ย โอ้ย นู่นไง ว่าแล้วหาไม่เจอ เน่าแล้วนะ โอ้ย รอยหนูกัด ว่าแล้ววันนั้นหาไม่เจอครับ มันซ่อนอยู่นะ เท่าขาเลย ต้องหาดีๆ นี่ มันชอบซ่อนอยู่ ฝั่งนี้มีป่ะ อือหือ